ครับจุดเริ่มต้นโดยการผมเป็นนักศึกษาใช่ไหมครับแล้วก็เวลาว่างทำงานพาร์ทไทม์ครับแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลยเป็นคนก็เลยเปิดเล่าเรื่องผีฟัง แล้วก็โดยส่วนตัวชอบเรื่องลี้ลับอยู่แล้ว ก็เลยสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็ ไปเจอเรื่องเล่าของรายการหนึ่งเป็นเรื่องเล่าของชาวต่างชาตินะครับ เกี่ยวกับอาชีพแปลกๆใหม่ๆเนี่ยครับเป็นเกี่ยวกับนอนห้องเช่าที่มีคนตายมีผู้เสียชีวิตมีการฆาตกรรม อะไรเกิดขึ้นเงี้ยครับ แล้วก็ เห็นว่าเออมันมีรายได้ด้วยแล้วก็มีคนทำแบบนี้จริงๆผมก็เลยลองกลับมาดูที่ประเทศไทยดูว่ามีคนทำหรือยังครับ แล้วก็ผมก็ ก็ปรากฏว่ายังไม่ค่อยมีคนทำหรือยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนลองทำดูกันไหมอะไรเงี้ยครับใช่
ส่วน
แล้ว
ในส่วนของผมนะครับที่แบบ คิดว่าเข้ามาทำเนี่ยว่าอยากลองพิสูจน์เกี่ยวกับความเชื่อที่ที่เขาเป็นมาครับเพราะว่าผีเนี่ยหรือว่าวิญญาณเนี่ยครับเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้เนาะซึ่งมันเป็นเรื่องของความเชื่ออย่างเงี้ยครับ ซึ่งในส่วนใหญ่เนี่ยฮะในประเทศไทยของเราอะครับมันก็จะมีคนที่ทั้งเชื่อและไม่เชื่อว่าสิ่งพวกนี้มีอยู่จริงไหมแต่ก็มีหลายปากต่อปากที่ออกมาบอกว่าเห็นนะแบบว่าไปนอนที่นู่นที่นี่แล้วเจอนะซึ่ง เนี่ยแหละครับเราจึงคิดว่าแบบนี้เราลองมาทำอาชีพแบบนี้ดูไหมเพราะว่าเพื่อความสบายใจของเจ้าของห้องเวลาเราไปเช่าอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เราจะไปลองเนี่ยคือเราจะไปลองว่าเราจะเจอแบบไหนบ้างอ่ะสมมุติว่าเราไปลอง แบบอาจจะได้ยินเสียงน้ำเปิดหน้าต่างปิดเปิดเองได้อย่างเงี้ยครับเราก็จะเจอ เราก็จะเขียนในสิ่งที่เราเห็นเข้าไป แต่เราสองคนเนี่ยเข้าไปเราจะเขียนในสิ่งที่เราเห็น แต่เราอาจจะพิสูจได้ไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซนต์ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือผีจริงๆหรือเปล่าถ้าเรายังไม่ได้เห็นแบบเป็นตัวจริงๆอะนะครับ เนี่ยแล้วก็
อืม
เราถ้าเราไม่เจออะไรเราก็จะออกมาเขียนว่าเราเนี่ยไม่เจออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าความเชื่อเนี่ยผมว่าคิดว่ามันก็อยู่ที่แล้วแต่คนด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่พวกเราจะเข้าไปเนี่ยคือเราจะโฟกัสที่เราสองคนเป็นหลักนะครับผมว่าเราเจอหรือไม่เจอเราจะได้แจ้งเจ้าของห้องไปว่าอย่างนี้นะรายละเอียดประมาณนี้อย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับผม
แล้วหลังจากที่เราประกาศไปแล้วอะค่ะ มีคนติดต่อมาว่าจ้างหรือยัง มีกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ?
อ่าส่วนใหญ่ที่กระแสตอบรับที่เข้ามานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าคนที่อยากเข้ามาทำงานด้วยเงี้ยครับอยากเข้ามาอยู่ในแบบ ในทีมด้วยว่าเออแบบนี้เออเราไม่เคยเจอเหมือนกันแบบคนที่มีแนวคิดเดียวกันเนี่ยครับก็จะเข้ามาเออแบบนี้ดีหรือเปล่าอยากลองเข้ามาทำด้วยเงี้ยครับส่วนในเรื่องของงานจ้างอะครับพอตอนนี้ก็มีพอมีเข้ามาบ้างครับแต่ว่าพวกเรายังไม่ได้รับเป็นจริงๆอะนะครับเพราะว่าอยู่นี้มันก็พวกเรายังเป็นนักศึกษากันอยู่เนาะมันก็ยังอยู่ในระดับแบบ ไม่ได้สเกลไม่ได้ใหญ่มากอย่างเงี้ยครับทำได้เท่าที่ระดับของเราจะทำได้ครับนักศึกษาที่จะทำได้ก็สิ่งที่เราจะเข้าไปทำให้ให้แก่ผู้ว่าจ้างนี่ก็คืออาจจะ การเข้าไปเขียน report ให้การเข้าไปติดกล้องว่าบันทึกว่าเราเจออะไรบ้างเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าที่มีการติดต่อมาเนี่ยเป็นเคสของต่างจังหวัด แต่ว่าเราจะรับในพื้นที่เชียงใหม่ก่อน
ใช่ครับเพราะว่าสเกลเราเนี่ยยังไม่ได้ใหญ่มากครับ แล้วก็เพื่อเราเนี่ยยังไม่ได้รองรับงานเลยเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามีงานเข้ามาเรายินดีที่จะเข้าไปรับและเข้าไปพิสูจน์ให้ได้เงี้ยครับผม
ในการคิดค่าจ้างของเราอะค่ะ มีการคิดค่าจ้างเรายังไงบ้าง
อ่าตอนนี้ที่คุยกันไว้อะครับก็คือเริ่มต้นที่ rate เอ่อหนึ่งพันบาท ต่อหนึ่งคืนนะครับก็คือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยจะให้เราออกไป พิสูจน์เนี่ยก็คือผู้ว่าจ้างมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายค่าการเดินทางให้เราเดินทางไปที่สถานที่นั้นๆครับส่วนเอ่อค่าห้องอะไร เอ่อผู้ว่าจ้างก็เป็นผู้ออกอะครับผมแล้วเราเรายังไม่รวมกับค่าอ่าค่าที่เราไปนอนหนึ่งพันบาทนะครับผม ซึ่งอ่า รายละเอียดนี้ก็คือการตกลง แล้วแต่สถานที่อะครับถ้ามันเป็นสถานที่ที่พวกเราที่ต้องเตรียมอุปกรณ์ไปเองแบบว่าสถานที่ที่แบบอ่า แบบว่าการเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยครับแล้วแบบว่าผู้ว่าจ้างอาจจะเจอเคยเจอผ่านๆเนี่ยครับ แบบว่าบ้านที่ยังไม่สมบูรณ์พวกเราอาจจะเอาอุปกรณ์ไปเข้าไปอยู่ซึ่งอาจจะมีเรทราคาเพิ่มอีกอย่างเช่นแบบอ่าเอาเต็นท์เข้าไปเงี้ยครับเพิ่มกล้องเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็คืออุปกรณ์ของเราเนี่ยมันก็ อ่าเป็นพวกกล้องแบบว่าพวกเครื่องบันทึกเสียงรูปที่จะตั้งไปถ่ายอะไรประมาณเนี้ยครับผม
ส่วนตัวทั้งสองคนมีความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเรื่องสิ่งลี้ลับพวกนี้ไหมคะ
เอ่อส่วนตัวผม ผมเชื่อห้าสิบห้าสิบครับแล้วก็ อ่าส่วนใหญ่ผมไปทางที่อยากจะพิสูจน์มากกว่าว่ามีจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่กลัวครับ
อืมแต่ส่วนผมนะครับผมก็ค่อนข้างจะเชื่อเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็ทำเกี่ยวกับพวกอ่า พวกตุ๊กตาเครื่องรางแบบเก่าๆอย่างนี้อยู่แล้วอะครับเป็นส่วนใหญ่ ที่บ้านก็พอจะมีความเชื่ออยู่เงี้ยครับในแถวหมู่บ้านผมก็ยังมีการเลี้ยงผีอยู่เงี้ยฮะ
อืม
ซึ่งเอ่อผมเนี่ยเชื่อแต่ว่าตั้งแต่เกิดมาครับผมไม่เคยเจอเลยแล้วผมค่อนข้างเป็นคนที่กลัวค่อนข้างจะกลัวผีมากครับแต่ว่า เราไม่เคยเห็นเนาะเราก็เลยอยากคิดว่าเออไอเดียเนี่ยมันน่าจะดีถ้าเราได้มีแบบ พิสูจน์ในสิ่งที่เราคิดตั้งแต่เด็กว่ามันจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นไอเดียที่ผมอยากมาทำงานนี้อะครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่าไปพิสูจน์แล้วแล้วเจอเข้าจริงๆเนี่ยค่ะจะทำยังไงจะลองรับประกันให้ลูกค้ายังไง
อย่างที่บอกไปถ้าเราเจอเราก็จะเอาพูดจากความรู้สึกเราจริงๆนะว่าเราเจอจริงๆเราพรูฟแล้วว่ามันมีเนี่ยครับเราก็จะแจ้งลูกค้าไปครับเราอาจจะมีอาจจะมีหลักฐานเล็กน้อยๆถึงในกล้องมันอาจจะไม่ติดเนี่ยครับแต่ถ้าเราเจอจริงๆเราก็จะพูด ตามในสิ่งที่เราเจอนะครับให้ให้ทางลูกค้าดูอะครับผมว่าเออเราเจอจริงๆนะคือมีจริงๆนะเงี้ยครับแล้วแสดงว่าการที่เราพบเจอเนี่ยในกรณีที่ลูกค้าปล่อยคนเช่าก็อาจจะมีการเจอเพราะว่า อย่างที่บอกครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ บางคนที่บางบางคนที่แบบไม่เคยเจอก็อาจจะไม่เคยเจอเลยอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ยังเห็นเรื่องเล่าทุกวันอยู่ทุกวันนี้อยู่มีตลอดเรื่องผีอะครับผม
อืม
ซึ่งมันก็ยังเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลด้วยในส่วนนี้ครับ
เห็นบอกว่าเอ่อรับงานไปนอนตรงเนี้ยไม่รับในเรื่องของไปแบบลบหลู่หรือว่าไป ล่าท้าผีอะไรแบบนี้
อ่าใช่ครับถูกต้องครับเราเราที่เราจ้างนอนเนี่ยคือเราไปนอนให้ผู้ผู้จ้างอะครับสบายใจเนาะคือเราจะไม่มีการไปท้าทายเพราะเราต้อง save ตัวเราเองด้วยเนาะเพราะเรามาทางความเชื่อเราไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าเพราะเราต้อง save save อ่าตัวเองด้วยอย่างเงี้ยครับเราจะไม่มีการไปแบบว่าเออออกมาหน้าแบบ ล่าท้าผีอย่างนี้เราจะไม่มีครับเราอาจจะแจ้งตามทำพิธีทางความศาสนาครับบอกว่าเรามานอนนะคืนนี้แบบว่าถ้ามีก็ออกมาให้เราเจอนะเราไม่ได้มาลบหลู่อะไรประมาณเนี้ยครับผมเพื่อแบบการการตัวเราเองด้วยเนาะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ พกน่าจะพกแบบว่าเครื่องรางของขลังไปบ้างนี้ครับผม
สามารถติดต่อจ้างงานได้ช่องทางไหนบ้างคะ
อ่าตอนนี้มีหนึ่งช่องทางนะครับคือทาง Facebook Page นะครับ Ghost Assemble นะครับผมเข้าไปเขียนได้เลยครับ Ghost Assemble อ่าแล้วก็สนใจแจ้งชื่อแจ้งสถานที่มาได้เลยครับผมขอบคุณครับ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นในพื้นที่เชียงใหม่ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียงห หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะอือหือนะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพี่ก็สนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จี๊ดนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ